ข่อยบ่ฮอดเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยเขาเจ้ามานำมาแต่เช้าเลย
ผู้ละคนหอบเสือหอบหมอนมาพร้อม
เออ
เตรียมมานอนคักๆมาหอดแล้วก็นอนโลดมาตื่นเช้ามาได้ถามหมู่หมอลำวันบ่มาขึ้นกัน
อยู่หม่องไหนเอา พ่อผู้ใดมาแน่วันดี
ข้าจะมาหลับอีฉันยายมอดนะจ๊ะยายมอดโคราชซิ่ง
ไม่ใช่บอกโคราชซิ่ง
มาจากโคราชดูดิ
เจ้านี่นะ
แม่
คือมากวางมาไก่นะครับ
มันก็มากกว่ามาไก่ตัวหมองได้มีงานไปเมื่อไหร่ได้
โอ้ยอย่างนี้เขาไม่มีบุญมีงานเนี่ยไปเมื่อเลย
แม่นประจักษ์ศิลปะคม
เอา คันห้ามืออื่นข่อยไปอำเภอหนองบัวระเวจะสิไปน้ำบ่
คอยกระสิไปอีก
จากนี่ไป300 กิโลบ่เด้
กระสัง
สิได้ขออนุญาตพี่น้องมั่งหันตั้งแต่ตี 4ไปเด้
สักนั่นเห็นบ่นั่นผัวเก่ากูมาแล้วบัด
ไม่หยังฮะ
มากอดแม่เฒ่า
ผู้ใดล่ะวะเนี่ย
ฮะ
แม่นไผ
เอามาหูจักดิ
ไผ
ก็เท่าอ้วนนั่นดิ
พ่อใหญ่อ้วน บ้านเราอยู่นี่ติ
เอาดึงกูละบัด
เอาซื้ออีหลีแล้วซื้อมาจังไหน
ซื้อเต็มๆนั่นซื้ออ้วนอัว เบิดขึ้นละกูว่า อีหยังละ ยายแหลม มันเป็นแล้วไปขึ้นมาเผาที่อยู่
ไม่หยัง
ตั้งแต่มาอยู่
เอาคนซื้อ
แต่งตัวคือรอแท้ ก็จะกูจะแต่งแม่มจะติดตลอดปีเพิ่นว่าแต่งจะติรอเพิ่นนะ
เอา บุญเข่าคุณล้านเจ้ากินกากเข่าที่พอจะคือเมาบ่คือหมูแต่
เจ้าเอาหยังมาเบิ้งข่อยแต่งจังสิว่าข่อยรอ อีพ่อใหญ่อ้วนเอ้ย จังสี่ดอกง่ายมากนี่ก็คือจะไหมตะกี้คือขับรถเอง
เออสมัยสมื่นเก๋
ซึ่งเมื่อนี่พ่ได้ขับแล้ว
บ่ขับแล้วเฒ่าแก่แล้วป้าฟางที่เหลียวบ่เห็นนี่หยังที่
มันบ่ได้เกี่ยวกับหูตาฝ้าฟาง
เป็นหยัง
มันเกี่ยวกับนี่แหละเวลาขับรถไปใส่มาใส่พ่อด้านตำรวจ หมุนหวย
โอ้เจ้าบอกแห้งหลังเวทีนี่เป็นสถานีตำรวจเลยครับ
ที่
ผู้กำกับเพิ่นกับมาเอง
ก็ยังดอกกัน
แล้วเพิ่นใจดีอีกตั้งหากนี่ตำรวจทั้งประจักษ์ศิลปาคมอื้อ
ว่า ใจดีตัวตำรวจศิลปาคม
ใช่ เออ
บ่หยังดอกย่ำตั้งด้านย่ำไรเอิ้นตะกูกินเหล้านี่แม่
เอาใจดีก็ซื้อแต่กินเหล้าอยู่แล้วนี่เพิ่นเอิ้นว่าจังไหน
ขับรถมาจอดหอดด้านปั๊บสวัสดียายว่าฉัน ดื่มเหล้าไหมเนี่ยเราถาม
ถามง่ายนี่นะ
กูก็เรียกว่าสักกะก็ดีค่ะ
ไอ้ที่ถามเนี่ยเพิ่นบ่ได้ว่าจังซั่นเพิ่นว่ากินเหล้ามาบ่ใหญ่ขัดเมาอย่าขับเด้ออันตราย
เอาติ สมพ่อแม่นหรือแม่ล่น
คนอันตรายแต่ของอันตรายหดผู้ร่วมทางน้ำเด้
สมพ่อเราบอกว่ายายชิดซ้ายหน่อย
เออจะไปหาเห็ดไปเยอะ
แต่นั่นมายายก็เลยมาได้ขับเองครับเดี๋ยวนี้นั่งรถทั่วร์มา
เออดีแล้วดีแล้วสิได้ปลอดภัย
นั่งรถทั่วร์ค่ะมันก็แล่นเง่าจากโคราชมาหอดอุดร
จ้ะลงบุรเลย
โอ้ลงอุดรบุแล้วต่อรถจากอุดรมานี่ไม่บัด
โอ้
พอมีโอกาสได้ลงกินข้าว
แต่ว่าจะเข้ามาทางนี้นะ
เป็นอย่าง
เข้ามาทางนี้ไม่ได้ขี่ตม
แม่นกูก็มาที่นี่ละ จักสิฉีดแค่ยังได้หนักฝนมาตกก็ฉีดให้มันเปื่อยมันนั่นคือเลยถนนก็ได้
แต่ว่ารถไฟนี่ซ้ำเกียร์ขี้ตมมากว่ะ
กูล่างมายังดีเนาะ บัดนี้ยายนั่งรถมาน่ะ
เออ
หิวเข่าวก็หิว
เออ
แวะไปเซเว่นบ่คืนเลยมาพี่น้องเอ้ยเซเว่นเขาสิมีมอเตอร์ไซค์ขายแล้ว
บ่มีดอกไปแวะอยู่ทางหน้ากันนี่ครับ
นี่ นั่นละ
บ่มีบ่มี
ไปเข้าเซเว่นซื้อเขากองกองหนึ่งมาให้เขาคิดเงินหนาเวทีมันถามขายให้กูอยู่
ถามขายหยัง
มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ
ถามมาจากไหน
ยายเวฟไหม ก็เลยว่ายายขี่เป็นแต่จักรยานลูก
โอ้ขี่มอไซค์บ่เป็น
โอ้
พอหักลูกสาว
เนี่ย
เออ
เอาแล้วหัวก็ขายทีได้แต่
เอาเจ้าของที่นาราชาที่ดินไปใส่ไปน้ำกันเนี่ยนี่ เศรษฐีเมืองอุดร
แม่น
เออเพิ่นขายยังได้ล่ะเฮ้ย
ขายที่นอนเก่า ลูกเหี่ยวใส่ไปขายได้150ไอ้หยังพอ
ใส่
ผัว เท่า แต่งตัวเป็นพระเอกดู
โอ้จบเงินลอยแล้ววะที่นี่
พ่อให้เงิน100
เออ
คนโคราชจงเจริญคนศิลปาคมก็เจริญขึ้นกันพ่อ อันนี้ผู้ใดแว่นตาดิ แว่นตาผู้ใดเด้อแว่นตาผู้ใดอยู่น้ำข่อยเด้อคันว่ามาเอาข่อยใส่เด้ ตาข่อยก็ เดี๋ยวนี้แนมเนี่ยหอดดวงจันทร์
นะ
สายตาเงา
สายตาเงา
คันมองใกล้ๆเนี่ยมึงแล้วโลด อยู่นี่เด้อแว่นตาผู้ใดสิมาเอาเขามาเอา
พี่น้องร้านค้าสนับสนุนงาน 2-3 มือแล้วเด้
นี่
งานอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเป็นงานใหญ่ถึงซีเมนอำเภอที่มีประชากรหน่อยเพิ่นก็ยังไม่อย่างเลย
เจ้าของแว่นเพิ่น
คือทันที่ได้มาเอาไว้แต่
เอาไว้ก็เราถิ่มไว้แล้วก็ให้หมู่มาประกาศให้ คือกันหลักก็ไปเรียนหมองอื่นบัตรประชาชนบ่เฮียกระโจกให้มันเฮีย แล้วก็ให้หมู่เอามาให้เขาประกาศเพราะได้ประกาศซื้อให้คนได้ยิน
เจ้าคือหูจัก
ว่ากูจักจะได้กูเฮ็ดมาแล้ว
เจ้าก็ยังกับท่าเสียเด้อ
ระบาดจะหนีเด้อง่ายกับชั่วมือนี่เล่นเฟซเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยจะมาหาว่าแต่พี่น้องหูจักเหมือนกับมานี่หูจักสาวน้อยแพ้มัดสุบุตรทุกคนไล่มาแต่คอนไว้เพิ่นหูจักเหมือนครับ
ก็ฮู้ มาตั้งนี่2 เดือนที่แล้วเขาสมัครเฟซให้ลูกหลานนี่แหละพอสมัครเสร็จแล้วง่ายก็หัดเคลียร์เด่นเคลียร์ไปเคลียร์มาไปเห็นหมูในโพสในเพจเขาโพสว่าพ่อเขาตาย
เขาโพสวางไหน
จักสิแสดงความเสียใจจังใดล่ะกูก็ยกเดี๋ยวโพ่ให้มัน
ยกแบบไหน
เยี่ยม พ่อมันตายเยี่ยม
พ่อตายเยี่ยม ห่วยแล้วเพื่อนคนนั้นยังอยู่ไหม
ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าดีอย่างหนึ่งเฟซไล่เนี่ยมันได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าว
แมน
แม่นหยังหล่ามาควบคือเซียวแท้
เอาดีแล้วเขาบอกว่าเป็นก็เป็นโลด
กูจำมึงได้แล้วบักอันเนี่ย
เนี่ย
มึงไปหลังเวทีเอิญกูบาดเจียวเพิ่น
เอิ้นว่าจังไหน
นี่เด้บักมอดนั่งอยู่หันบักมอด ไปแล้วบ้าน
ดีแล้วเอิ้นถ้าบักมอดเพราะเอิ้นบักแหลมพอ
เอิ้นหมดนั่นล่ะรับหลังอ่ะเอาเพราะได้ว่ากันเล่นเฟซเล่นไล่ซุมือนี่ดีอย่างหนึ่ง
เออ
มันได้หูข่าวรู้ข่าวต่างประเทศกับหูไอ้หยังกับหูเบิด
แมน เออ
แล้วบัดนี้ไปเบิ่งติ๊กต็อกบานเนี่ย
เออ
มันมีอยู่อันหนึ่ง
ไอ้หยัง
เอากูก็แปลกใจกูหาก็หูแหม
เป็นยังไง
หมอทำได้ออกมาประกาศในติ๊กต็อก
ประกาศวางไหน
ตดมีประโยชน์นะ เอาคือว่าจังสั้น
โมเมนต์ดอก
อีหลี
มันมีประโยชน์จังไหน
จักแล้วเขาว่าตดนั้นมีประโยชน์ทำให้สุขภาพดีพะนะข้าฉันก็มากองดากให้กูดมโดดเพียง
พวกไปตัวติดตัวเด่นพี่น้องร้านค้าร้านขายเต็มอึงตึงเลยเขามาหอดตั้งแต่ก่อนหมู่เลยมือนี่เขามาหอด
คือสิขายของดีอยู่ดอกเพิ่น
แต่ว่าพ่อได้ขายว่าพี่น้องจักไปจะได้มาจะไหนลูกชิ้นเน่าอยู่เดี๋ยวนี้
เอา มันขายว่าดีก็คือบ่บอกว่าปรึกษา
ผู้ใด
คอยสิบอกเนี่ย ร้านค้าเอ้ยทุกร้านได้ยินง่ายมอดบ่สิบอกเด้อ
ได้ยินไก่ปานใดผู้เคียงเสียง
รับรองว่าหมู่เจ้าได้ขนของกลับบ้านเดียวนี้เลย
นาน
ติดป้ายหมดทุกร้านคือกันหมด
ติดให้ทัวเลยติดว่า
โรงทาน คันบ่เบิดเตะปากอีมอดโลด กูนี่แหละเข้าแถวก้อนหมู่
มักข้างนอกของฟรีนั่นแหละ
โอ้ยกูมักจังได บัดนี้ง่ายไปเคลียร์เฟซไปอีกไปเห็นนี่แล้วนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
รับสมัครศิลปินนักร้องจำนวนมากง่ายลงทุนมาจากโคราชมาโคราชบ้านฉันเนี่ย
เจ้าเห็นตะหึง
วันนี้
โอ้ยปวดตั้งแต่30 มิถุนาพูด
เอาตัวก็เติมเน็ตติด
เมื่อคืนนี้ผู้มาสมัคร400-500-600 คนครับหมอลำ2 วงครับบอลโจดนี่สาวน้อยแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เวทีเครื่องเสียงพอตั้งกันครับใช้เครื่องเสียงช้างโรช้างสามเวทเครื่องชัยภูมิปีนี้
ที่ เอาตาย เต็มแล้วที่นี่
เออ
หนีดอกจัด
ยาว จะมีความสามารถสำเร็จอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนรับตั้งแต่14 15ครับ
ก็นี่แหละ14น่ะ
อายุเจ้าจี
พ่อสอกู รับรถ14คือกันนี่แหละ
เจ้าเห็นอย่างไรเอา
เฮ้ยลองเพลงก็ได้พระ
ขอฟังเสียงในสนาม
อาจารย์รบกวนนะด้วยจ้ะ
ไม่เอา
เอาก็ขอเพลงว่ามันติ
เอาแค่เราเพลงเป็น
เป็น
เอาขอฟังในสนาม
หาได้อยู่น้ำเพิ่น ยอมรับโดยดีว่า มีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปร เปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไม่เพ้อจนใจวายหวั่นลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้ ใจแบ่งไปเป็นสอง ก็มีแต่ผู้เก่าจับกูแต่บัด
บ้าเดี๋ยวคนไอ้ ทำไมเจ้านั่นแม่ห้วย แม่ไม่เจ้านะ เอาเฮ้ยเศร้าอาจารย์เศร้า ขนาดไม่ในมือยังหลงหน้าหลงหลังเนาะเจ้าเนาะ
เอาบ่แม่นกูเฒ่าแล้วติสูคือวางจ้ะ จ๋าเหรอ
นุ่งในผ้านั่นน่ะ
มึงอยู่แหละกูได้ว่ากูแก่เลย ว่าจะไหนล่ะ ย่านเขาบอกว่าผัวเมียกันจะกอดข้อมัน
บ่แม่นผัวกับเมียน้องเพิ่นว่าน้อง
น้องติ เออเอาเอ้ย
เย้
เออเอาตามนั่นน่ะกูเข้าใจแล้ว
เอาเจ้าคนโคราชดิ
เออคนโคราช
อยากฟังเพลงโคราชดิ
ฮะ
ฟังเพลงโคราชเนี่ย
จะสั่งนานวลละไม่ทวนจำปีเพราะว่าตัวของพี่ดอกนาน้องนา มันจำเป็นละจำเป็นไม่ตาดำทำผักละจะได้จากเนื้อเย็นแล้วแม่คุณทุนหัวแม่จำถั่วจำปัว จำปัวไปกูเอาเงินก่อน
ไม่ยังอีกวะเนี่ย
โอ้คุณนายนายอำเภอใส่ละนั่งอยู่ใส่กลา
เอาว่าอยู่นี่ในอำเภออยู่นี่อยู่ติอุ้ยข่อยคืออยากอายในอำเภอแต่บัดนี้
สวัสดีค่ะคุณนาย โอ้เด
อุ้ยเข้าไปตอนเขาอยากอายนายบัดนี้
เล่นดีๆมันแปลง มึงเว่าทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยคุณค่าคุณนาย โอ้ สักครู่ก็มาอีกนะคุณนายนะ
นายนางอยู่กลางไงเลยมือนี้
เตี้ย
เดี๋ยวนี้น่ะ
มึง
เต็มแล้วเต็มแล้วนักร้องเต็มแล้ว
เต็มอีกแล้ว
แต่ตอนนี้สั่งหนังครับหนังเรื่องคายอ้อตอนนี้ยังไทยหนังอยู่อุ้งยิงกำลังนั่งเครื่องมา
ดิ
ตอนนี้กำลังนั่งเครื่องกำลังสิวัดแล้ว
เสียหอยแล้ว
แมนหนังเรื่องคายอ้อครับตอนนี้ยังขาดอยู่ตำแหน่งหนึ่ง
อะไร
เนี่ยขาดคนภาคครับ
คนภาค
แมน
เอา
ต้องการเสียงใหญ่ๆ
เสียงไง
แมน
ไม่เองบัดเนี่ย สวัสดีพี่น้องชาวชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนเปล่าวะ ตอบ ได้ครบกันหมดยังเงินหมื่นได้ยัง ก็บอกเลยให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อแล้วก็ทุ่มด้วยโพเดียมเลย
อย่าสุ่มเสียงไหลอย่าสุ่มเสียงไหล
ลายลายลายถามลายถามลาย
โอ้ยเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาจังซี
จังไง
ภาคแบบเป็นเรื่องเป็นข้าเล่าในแม่แบบ entertainment ภูมิใจเสนอจังสิแม่
อ๋อเอาแบบหนังใช่ไหม
เออเสียงง่ายๆสิล่ะ
โอเคได้เลย เพชรบ้านแพงโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ
เออแบบนี้ละแบบนี้ละไอ้
ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมมอสณดินแดนลุ่มน้ำป่าอเมซอน
ผมก็ไปไกลแท้
แอฟริกาใต้ ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่งทำมาหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา
ไปหนังเรื่องไข่อ่อได้หนังเรื่องไข่อ่อได้
ในฤดูหน้าหนาว กอริลลาตัวผู้จะสรรหาตัวเมียเพื่อมาผสมพันธุ์ ในฤดูหน้าแล้ง เหลือน้อยเต็มทีสำหรับกอริลลา เพราะถูกตามล่าจากเสือชีต้า อาจารย์มันโมเมนต์เช้านี้มันต้องมีอันเสียงนกได้ในป่าในป่า
เอิ้นหาเรามาอีกทีป่ะเนี่ย เอาบ่แมน นี่แหม่
นายสมบัติพิลาจันทร์หรือแหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2492 สิริอายุ 76 ปี ในขณะที่เขายังมีชีวิต แหลมทองการแพทย์จะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับครอบครัวรักครอบครัวมากและเป็นคนที่เสียสละต่อสังคมเสมอมา ในวันว่างๆแหลมทองการแพทย์จะไปหาจุดบั้งไฟทั่วประเทศ
เราได้ไหม
เสียวันละ 4-5 พัน
วันนี้ล่ะ
ตอนนี้กำลังวิจัยอยู่ว่าบั้งไฟทำยังไงมันถึงจะถึงจุดสุดยอด แหลมทองกัน
แหมมันเรื่องสี่ห้างหมดหรอกเว้ย
แม่นยังเดี๋ยวนี้ มันถือตีนไข่เนี่ย
เอ้ยผิดกันตัวทีตัวเด่นสองเท่า
แม่งเล็บขบกูบาดเนี่ย
มึง อ่านประวัติหาฟอง
เว้ยเว้ยคันเล่นบ่มีสิทธิ์เนี่ยเถอะเด่นนั่นเถอะเว้ย
มันตายหมดแล้ว
มัน
อ่านประวัติยังเพิ่นมามวนมายินว่าได้มาโศกมาเศร้าเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เจ้าย่านตายปานนั้นบ่
ว่าย่านตายมันเสียเลิก
อายุก็76 ปีเราก็สิไล่เบิ่งเนี่ย76เป็นมา77 7อยู่ได้อีก2 ปีบุญ
เนี่ย
เจ้าสิย่านนี้หยัง
ดูดีโยขันอยู่ได้เพราะ2 ปี
คอยอ่านประวัติเจ้ามันดีแล้วเมื่อย่ามเจ้าตายอีหลีมือนั้นมันจะบ่ต้องอ่านยาก
ไป เอากูสิตายอยู่
ห่วย ขนาดแล้วประวัติมันยาวตัว
เอาคือสีเงา
กูว่ากูสิบ่ตาย
มันยาวจะได้เมียมันหลายอ่ะ บ่รู้เรื่องเลย ประสบการณ์หน้าเวทีเจ้าก็หลายแล้วเป็นยังเจ้าคือเห็นแนวนี้
ไว้ 40-50 ปีบุญน่ะ
มันบ่เป็นแนวมันบ่เป็นแนว
คุณนายนายอำเภอก็นั่งอยู่นี่
นายอำเภอสันวนางอยู่หันเลย
เจ้าคือบ่แสดงให้มันดีๆนะ โอ้ ลูกอีหนุ่ยนี่
แน่ อย่าเอามาเล่นจังสัน
เมียกูแม่
เมียจะได้เจ้าดูดนมเขาอยู่อ่ะ
แน่
กระดูกสู้แล้วฮะตะเกีย โอ้ย
โอ้มักนิสัยดิ
พระสั้นมึงก็ลูกอีเตย
ถูกจะบาดกันนะ คอยบ่มักได้เอาลูกกับเมียมาเลยนะเวทีเนี่ย คอยบ่ได้ว่ายายหนุ่ยเป็นแม่เด้อคอยว่าเป็นแม่บ่ได้ล่ะ
แพงแต่บ่ แพงแต่บ่แพงแต่บ่เมีย
บ่แพงจะไหน
ขันแพงคือหมูไว้แต่บ้านแต่บ่พาเขาไปเที่ยวใส่จักเที่ย
ผู้ใดว่าคอยบ่พาไป
ไปยืดแต่บ่
ปัดโธ่ เจ้าอย่าเฝ้าเอิ้นเราคอยกำลังเห็นมุกอยู่ข้าวเดียว
เออ
เดี๋ยวก่อน
ว่าต้องไป
เออ
ใช่ไหม
ว่าต้องไปฟังคอยดิ ไปยังคอยจะบ่พาไปเที่ยวน้ำทะเล
เออ
วางปีใหม่พี่น้องเอ้ยคอยพาคอยเมียคอยไปเที่ยวน้ำทะเล
อืม
ไปกับเขาบ่ให้ลงน้ำทะเลเนาะสุดธรรมดาสิเขาบอกว่าไปใช้ทู่พีดไปนะ
ไม่ยังกับทุกพีดอ่ะ
คอยก็บุกกูบูจักดิเขาสี่ใส่ฝรั่งนั่นน่ะซุ่มใส่สายหน่อยๆอยู่หูขี่เห็นไหม ก็เลยไปซื้อมาให้เม็ดใส่พี่น้อง5 นาทีออกจากห้องน้ำไปเปลี่ยนมากของกันแล่นลี่รถแล้ว
ย่านเมีย
มันบ่เป็นยาน
ไปยัง
มันเอาทั้งหลังไปไว้ทั้งหน้า มึงคืดเบิ่งเอารถสายหน่อยๆน่ะ บัดนี้ฝรั่งเห็นมันห้องใส่เลย
ห้องว่าจะไหน
อ๋อแผนที่ประเทศไทย
ไล่
ใส่ที่แรกก็สองเล่นละมู ใส่ยังไปยังมาเป็นสี่เล่น
ไปจะมาหาบอกครับขายหน้าขายตาลูกเมียไปนั่น อ๋อนี่ไหม
เล่นตลกอยู่
แม่หยังถามเลี้ยงบังไฟนี่
เล่นตลกอยู่ กูจะพาไปหาพ่อมึงดิ
อู้อย่านักเลงปานนั้นอย่านักเลงปานนั้น
นี่กูจะตีกับคนฟังอยู่เนี่ย
แล้วเด้เงินให้อยู่ไหนบ้านน่ะ
ขอโทษเด้อเซียวขอโทษเด้อ ไป
โอ้เซี่ยวกันดิ
เซียวตัวใบร้อยผู้นี้นี่ไหม พ่อว่าบาท
จักมันอย่างนี้ดีก็ได้ โอ้ย
เว้ย ก่อนเอาเงินก่อน ให้เถินกันที่ให้นั่น ที่กูข้าวกูตี
ยายนุ่ยเป็นผู้ใด ยายนุ่ยก็ยังว่าแม่พอยายแหลมหน่อย
แม่นี่ละ หลุดลงความรู้มือ
อุ้ยอุ้ย พอ ผู้กำกับ
ไม่ยังพ่อเพ่ยังเอ๋
พ่อเพเวจะได้บังซ่าจะถือมันยัง
บังซาอยู่ใส่
นี่ดิ
ปี
ปีหยัง
พระพี่มาไหนเลย
แม่ยังเอาพี่มาได้
อภัยมานี่ ปีได้เนี่ยพ่อขึ้นผู้สาวแตกเพื่อนๆมือนี่ก็ได้เมียย้อนปีนี่แล้ว
เนี่ย
คำสั้นว่าสิได้
ห่วยข้าจะเป้าให้เบิ้งแน่สันนั่งพี่
โอ้ยทะเบิงทะเบิง
นั่งเงียกนั่งผีเสียสมุทรซะ เอาลวกขึ้นหลังมาอย่างนั้น เป่าเป่าเป่า เป่าออกจะสูดจะสูดเป่า
มโนลามาเท่านั้นสิสปีกนกกับหา ยังมโนลานั้น สิเส อยู่ทาง
เดี๋ยวอาจารย์พ่อ ตัวอีหยังก็เลย
มาจากกา
ที่ตัวอีหยัง
มันก็ตัวกินใบอ้อยเดี๋ยวเอา
โอ้ย
แม่งกอกันแล้ว
มันบ่แมน
ไม่ยังขนาด
นางเอกนางเอก
บ่มีเด้ออยู่ป่าไว้ยังสั่นไปแล้วบ่
นางเยังคือมีปีกเนี่ยเอา
มโนลา มโนลาที่ไปเล่นน้ำสาหลวงอโนดาต
ชุดว่ายน้ำจีนี่
นี่ละสุดใบน้ำหนา
อุ้ยผีหาตัวไหนโดนใจใส่มากนะเนี่ย
เฮ้ยใส่มาปราบยูทูบเบอร์นี่แล้ว
เป็นหยัง
มาลองเบิ่งตัวซุ้มไหนสั่งไล่ได้แล้วหัน
เป็นหยัง
กล้าทายบ่
อุ้ย จะถามมันว่ากล้าทายเพราะเจ้าของน่ะคือกล้าใส่สิดิ
กันยังว่าใส่มาปราบยูทูบเบอร์คนมาเบิ่งซ่องข่อยคนไปเบิ่งซ่อง
หันมาทางนี้ด้วยนี่
โอ้โหอย่าง ว่าขวัญยูทูบเบอร์สิ ตายมาบ้านนี่ถึงซ่องเปลี่ยนมาเบิ่งซ่องข่อยเด้อบ้านเนี่ย ผู้ติดตามเลื่อนแสนแต่ว่าคนเบิ่งคลิปพอลอยนี่ มโนราสิมาเล่นน้ำสาหลวงอโนดาต
เอามือนี่มาเรียนน้ำ
มาเล่นน้ำสายตาฟาดไปพอ
จ้า
อุปอ
ไม่อยาก
ผู้ใดล่ะนั่น
พระเอก
ฮะ
พระเอก
โอ้ย พระเอกที่เนี่ย พูดคนว่าบ่น่าจะเป็นพระเอกดอก
ไม่ยังกัน
น่าจะเป็นพญาวานอนไปจากสัก
บ่อยเล่าครับว่าเป็น ยาบ้านนอน
เท่าได้ใจ โอ้ยเนาะเป็นจังไหนเนาะเจ้ามัก เดี๋ยวไปถามผัวข่อยก่อนเป็นจังไหนเนาะเจ้า
เหี่ยวหัวแต่ว่า
ก็คือมันยังไงมันปวด
มันซีดออกว่าเบิด
เอ้ย ไอ้เนี่ย เป็นจังไหนเนาะเจ้ามากระเบาสูงไป
ผิดใจ
ยายแหลมก็อยากหัว
ว่าไงก็ว่าไหม
โอ้ยเนาะ เป็นจังไหนเนาะก็จะเป็นหัวผู้หัวกันไหน
ว่าไหม
เป็นจังไหนเนาะเจ้ามากระเบาสูงละไป
ถ้ามันจะป้าไว้
เออนางเอ้ยสุกแล้วล่ะแต่มากินบ่ได้ แพงไว้ให้แม่มึง
อุปา แม่ข่อยแล้วพอกินมากระเบาหานา
กินหนังกิน
แล้วกินกระป๋อง
กับทุเรียน
เปิ้ลกับทุเรียน
ตัวไหนวะนี่เป็นตัวไหน
มโนราพี่ทน
แต่งตัวแต่ละมือนี่มันก็
พี่ทน พี่ทนจำเนี่ยบ่ได้เตีย
ฮะ
พี่ทนจำมโนราบ่ได้เตี
พี่ทนแม่มึงใส่เอ๋ อีปอบมึงพึ่งมึง อย่าเฮ็ดไหลมึงถอดมาลั่งพยายง